สวัสดีครับ ผม ดังหรือชื่อจริงชื่อว่ามิตรภาพภาคคงครับ
สวัสดีครับผมจิ๊บอัตพลลั่นซ้ายครับ
สวัสดีครับ ผมนายอับดุลมาริดเป็นลกุลครับ
อ่าก็ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้พร้อมแล้วนะครับ ที่จะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ครับกับเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับ ก็อยากขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาให้กำลังใจ พวกเราทีมสโมสรตรัง เอฟ ซี ครับ ให้มาช่วยเชียร์กันให้เต็มสนามครับ
ครับก็ความพร้อมของพวกผมในนัดนี้ครับก็พร้อมกันทุกคนทุกตำแหน่งครับก็เกินร้อยใส่เต็มที่แน่นอนครับผมนัดนี้จะ ทำเต็มที่แน่นอนครับก็ขอเชิญมาเชียร์ตรัง เอฟ ซี กันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ
สำหรับนัดสำหรับนัดนี้นะครับ ทีมตรัง เอฟ ซี พบกับทีมเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับขอเชิญแฟนแฟนบอลทุกทุกคนนะครับ ทั้งทีมเมืองตรังและก็ทีมตรัง เอฟ ซี ครับขอให้มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมทั้งสองทีมครับ ครับขอบคุณครับ
ครับก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นแมตช์สำคัญนะครับที่เราต้อง เจอกับเมืองตรังนะครับ ก็ เราก็อาทิตย์นี้ก็ก็ตั้งใจซ้อมกัน ทุกคนนะครับทั้งโค้ชแล้วก็นักเตะนะครับ เพื่อที่จะทำศึกนะครับดาร์บี้แมตช์นะครับ ก็ ขอฝากนะครับพี่น้องชาวจังหวัดตรังนะครับ มาร่วมเชียร์ในนัดนี้ด้วยนะครับ ผมครับ
ก็อยากฝากให้แฟนบอลจากตรังเข้ามาชมมาเชียร์กันเยอะๆครับ อ่านัดนี้ว่าพวกเราก็เต็มที่ทุกคนครับ
วันศึกดาร์บี้แมตช์ครับขอให้เชิญชวนทุกคนมา เยอะๆครับ ความตอนนี้ก็เต็มที่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมจุ๊บกตัญญูตรงโกนะครับผู้เล่นหมายเลขหนึ่งสโมสรตรัง เอฟ ซี นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อยังศักดิ์นุ่มนวลชื่อเล่นชื่อหินครับหมายเลขยี่สิบครับ
สวัสดีครับผมกระดาษเราหมายเลขเก้าครับนอกครับ
อ่าสำหรับความพร้อมของ พวกเราตรัง เอฟ ซี นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ ก็จะเต็มที่กันทุกคนนะครับหวังว่าจะเก็บสามแต้มในบ้านของพวกเราได้สำหรับในการเจอของในการเจอกับสโมสรเมืองตรังยูไนเต็ดก็เป็นงานยากสำหรับเรานะครับแต่ว่าพวกเราจากการฝึกซ้อมก็มุ่งมั่นกันทุกคนนะครับเพื่อจะเก็บแต้ม ในบ้านฝากพี่น้องชาวตรังนะครับของพวกเรานะครับ ก็สำหรับพวกเราทีมงาน จี เค นะครับก็ จะเก็บ clean sheet ให้ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ก็ตอนนี้ ฝากกองเชียร์ตรัง เอฟ ซี ครับมาให้กำลังใจกันเยอะครับ
ก็สุดท้ายครับขอฝาก นักศึกษา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครับหรือว่าคนอยู่แถวๆนี้ วันอาทิตย์นี้ให้ไปเชียร์กันที่สนามให้เต็มสนามเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเบสที่เบสสุทองนะครับผู้เล่นกองหลังเอ่อหมายเลขแปดครับผม เอ่อพูดถึงสำหรับความพร้อมของอาทิตย์นี้พวกเราก็เกินร้อยครับ เวลาเรื่องฝึกซ้อมเรื่องเทรนนิ่งอะไรพวกเราพร้อมมากครับ เอ่อ การเจอกับเมืองตรังในนัดอาทิตย์นี้ผมพูดถึงก็ถือว่ายากครับเพราะว่าฟอร์มเขา ก็ดีอยู่พอสมควรครับแต่การรับมือของเราก็ ถือว่าโค้ชได้แก้เกมมาดีครับ ก็รอชม วันอาทิตย์นี้ครับ เอ่อ ผมคนใต้นะผมแรงใต้กินนะนะ ผมเอ่อผมก็อยู่ตรังหลายปีแล้วผมโรงเรียนเรียนโรงเรียนกีฬา ผมก็ ข้อ พี่น้องชาวตรังนะพี่น้องชาวตรังวันเตทิพตรง วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ที่ถึงนี่ครับพี่น้อง ขอให้มาชมมาเชียร์ให้กำลังใจตับประยุนพิฆาตของเรา นะครับประยุน ให้กำลังใจของเราเต็มเทเปิดเก็บตามเต็มในบ้านนะครับ เออ เจียมันแล้วเจียร้อยเดี๋ยวเราก็ จัดไปด้วยด้วยกันครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม